เอาทีนี้ก็มาถึงคำว่ากระดองกระดอง สัตว์ที่มีกระดองเช่นปูเช่นเต่าอย่างนี้มันมีกระดอง มันเป็นเครื่องคุ้มครองกระดองอย่างเต่าอย่างนี้ถ้ามันหดอยู่ในกระดองมันก็ปลอดภัย เสือก็กินยากนี่เรียกว่ากระดอง ในภาษาคนมันเป็นกระดองธรรมดาเนี่ยคุ้มครองเนื้อตัวอย่างนี้ ถ้าเป็นภาษาธรรมมันหมายถึงธรรมะที่คุ้มครองใจธรรมะจะเป็นกระดอง คุ้มครองป้องกัน ไม่ให้จิตใจหรือไม่ให้ชีวิตเนี่ยเป็นอันตราย ในบาลีระบุไปยังสติปัฏฐานสี่ว่าเป็นกระดอง เหมือนกระดองเต่าคุ้มครองเต่าให้พ้นภัยสันใดก็สันนั้น เราจงมีกระดอง กันทุกคนเถิดแต่ไม่ต้องเป็นเต่า มีกระดองแต่ไม่ต้องเป็นเต่า มีธรรมะเป็นเหมือนกระดองคุ้มครองอันตรายทั้งทางกายทั้งทางจิต นี่เรียกว่ามีกระดองในภาษาธรรม ในความหมายเดียวกับภาษาคนถ้ามีกระดองแล้วก็คุ้มครองได้ แต่ว่ากระดองในภาษาคนนั้นมันตีให้แตกได้ แต่ถ้าว่ากระดองในภาษาธรรมแล้วไม่มีอะไรจะมาตีให้แตกได้ มันคุ้มครองได้โดยแท้จริง เอาที่นี่ก็มาถึงคำว่ากระต้อยตีวิต เป็นนกชนิดหนึ่งร้องอยู่แถวทุ่งนาป่าละเมาะกระต้อยตีวิตกระต้อยตีวิต คำนี้ก็หมายถึงนกชนิดนั้นน่ะกระต้อยตีวิตนั่นนะ ที่ในภาษาธรรมมันมีความหมายน่าหัวเราะ เพราะอ่านพบในอรรถกถาไอ้คนที่มันกลัว ฟ้าจะถล่ม นอนหงายกระชูตีนขึ้นฟ้า เขาว่านกกระต้อยตีวิตมันนอนอย่างนั้น ทำไมมันนอนอย่างนั้นเพราะว่ามันกลัวว่าฟ้าจะถล่มลงมาเวลาหลับ ดังนั้นคำว่ากระต้อยตีวิตในภาษาธรรมคือคนโง่ คนโง่ มันกลัวจนถึงกับว่าฟ้าจะถล่มลงมาเวลาหลับ ต้องเอาตีนขึ้นค้ำไว้ แต่มองอีกทางหนึ่งก็จะมองในแง่ดีก็ว่ามันก็เป็นคนไม่ประมาทมันคนไม่ประมาทนะ มันก็ได้เหมือนกันนะ กระต้อยชีวิตมองในแง่โง่มันก็โง่ในมองในแง่ฉลาดมันก็ฉลาด ถ้าเรามีความสุขุมรอบคอบคุ้มครองป้องกันไว้ดีๆไม่เกิดอันตรายขึ้นไม่ว่าเวลาใด ก็จะดีเหมือนกัน อย่างว่าเวลาหลับก็อย่าให้ประมาทให้มีสติอยู่ตลอดเวลา สำรวมวัดปฏิบัติเรื่องสีหไสยามีสติตลอดเวลาที่หลับ นี่ก็เป็นนกกระต้อยชีวิต ในภาษาธรรม ที่นี่คำว่ากระพันกระพัน ก็คือคงกระพันชาตรีคงกระพันชาตรี นี่ใช้กันทุกภาษา มีคำพูดในทุกภาษาคงกระพัน ทนต่อ อันตรายทนต่อ การทำลาย ถ้าว่าคงกระพัน ในภาษาคนก็คงกระพันต่อศาสตราอาวุธยิงไม่เข้าฟันไม่ออกนี่เรียกว่าคงกระพันก็เคยชอบกันมากศึกษากันมากก็เรียนกันมาก แต่วันนั้นมันเป็นภาษาคนคงกระพันอย่างนั้นในภาษาคนจริงบ้างเท็จบ้างอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าว่าคงกระพันในภาษาธรรมแล้วมันก็คงกระพันต่อ การบีบคั้นของกิเลสและความทุกข์ กิเลสบีบคั้นไม่ได้ เรามีธรรมะพอต่อสู้การบีบคั้นของกิเลสอย่างนี้เราคงกระพันต่อ อาวุธของกิเลสต่อการบีบคั้นของกิเลส หรือจะเลยไปถึงความทุกข์ก็ได้ คงกระพันต่อความทุกข์ อย่างที่พูดไว้เสมอว่าตถาตาตถาตาเช่นนั่นเองแหละ นี่เครื่องรางที่ทำให้คงกระพันที่สุด กิเลสโผล่หน้ามาก็เห็นเช่นนั่นเอง ก็ไม่หลงรักหลงโกรธความทุกข์มาก็เช่นนั่นเองไม่สุขไม่ทุกข์ มีความคงกระพันอย่างยิ่งด้วยถือธรรมะสูงสุด ในพระพุทธศาสนา คือคำว่าตถาตาตถาตา มันก็เป็นอันเดียวกับสุญญตาอิทัปปัจจยตา ถ้ารู้เรื่องนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ได้ ไม่มีทำอะไรมาเป็นทุกข์ได้นั่นคือการคงกระพัน จะใส่ชาตรีเข้าไปด้วยก็ได้คงกระพันชาตรีอะไรมาทำให้เป็นทุกข์ไม่ได้ ในภาษาคนก็ทนต่ออาวุธธรรมดาสามัญในภาษาธรรมก็ทนต่อสิ่ง ร้ายกาจที่สุดคือกิเลสและความทุกข์ ทีนี้ก็มาถึงคำว่า กระมลกระมล ภาษาคนแปลว่าดอกบัวดอกบัวเนี่ยกมละ แปลว่าดอกบัว แต่ในภาษาธรรมแปลว่าหัวใจหัวใจ เขาคงจะสังเกตเห็นว่ามันคล้ายกับดอกบัวเลยเอามาเรียกกันชื่อของหัวใจ ภาษาคนก็คือดอกบัวกลางทุ่งนา ภาษาธรรมก็คือหัวใจ ที่จะต้อง พิทักษ์รักษากันไว้ให้ดีๆ เพราะมันเป็นจุดรวมของชีวิต รู้จัก กำมละที่แปลว่าหัวใจ กันไว้ให้ดีๆ จะได้ปกป้องจะได้คุ้มกันจะได้รักษา ไว้ในลักษณะที่จะเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้